บทที่ 33 โซรยายังไม่หายตระหนก หัวใจสาวน้อยแรกรุ่นเต้นถี่เร็วแรง ผิวหน้าที่เนียนละเอียดบ่มด้วยเสียเลือดฝาดของวัยสาวเปลี่ยนเป็นซีดขาว แน่ละบทบัญญัติซึ่งผู้นำศาสนาบ่งไว้ชัดเจนว่าเมียทั้งสี่คนจะต้องได้รับการดูแลแบ่งปันให้ได้รับความสุขสะดวกสบายเท่าๆกันไม่เหลื่อมล้ำนั้นเป็นที่รู้กันดี รู้กันไปทั่ว พอๆกับเรื่องจริงแท้ที่ว่าองค์อัลเลาะห์ในวงเล็บซอบอไม่ได้ทรงลงโองการไว้ในอัลกุรอานเลยว่าชายชาวมุสลิมได้รับอนุญาตให้มีภรรยาได้ถึง4 คนแท้ที่จริงมีเพียงชายหนึ่งหญิงหนึ่งคู่สามีภรรยาเท่านั้น การที่มีผู้นำศาสนาต่อมาร่างบทบัญญัติให้บุรุษมีเมียได้พร้อมกัน4 คนก็ด้วยเหตุผลความจำเป็นว่าในยุคนั้นเมื่อชนเผ่าต่างๆในทะเลทรายในกลุ่มชนชาติอาหรับในตะวันออกกลางเข้าสงครามเป็นว่าเล่นจนบุรุษล้มตายไม่มีใครดูแลปกป้องสตรีม่าย บทบัญญัตินี้จึงมีขึ้นเพื่อแก้ไขและแก้ปัญหาของสังคมอาหรับในตะวันออกกลางยุคนั้นตามค่านิยมความเชื่อที่ว่าบุรุษจะต้องดูแลคุ้มครองสตรีอย่างเข้มงวดอำนาจของผู้ชายไม่มีขอบเขตจำกัดเป็นอำนาจสูงสุดที่ปลูกฝังกันมาต่างหาก โซรยากลืนก้อนแข็งๆที่แน่นตื้อขึ้นมาเต็มคอ บทบัญญัตินั้นกลายเป็นเรื่องที่ผู้ชายทั้งหลายนิยมยินดีที่จะปฏิบัติต่อมา หากเขาสามารถดูแลแบ่งปันความสะดวกสบายให้เมียทั้งสี่ได้อย่างเสมอหน้า ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ความสุขส่วนตัวฝ่ายเดียวของผู้ชายแท้ๆสาวน้อยถอนสะอื้นอย่างลืมตัว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หล่อนถูกพาตัวมายังบ้านใหญ่ของสามีมาพบปะรู้จักกับเมียคนที่หนึ่งและที่สองของยูซุฟ มาเผชิญหน้ากับผู้หญิงร่างท้วมจนดูเหมือนว่าจะเริ่มอ้วนจนเกินพิกัดสองคน ผู้หญิงทั้งสองคนมาจากเมืองเล็กๆห่างจากเมืองหลวงอัลโมฮัดพอสมควร ต่างจากหล่อนแน่นอนโซรยาพยายามจะไม่สบตาสองคู่ที่จ้องเขม็งราวกับไม่เคยเห็นแถมยังทำท่าทางคล้ายจะเข้ามาดึงลากกระชากผ้าผ่อนตามเนื้อตัวให้ขาดหลุดรุ่ยกระจุยกระจาย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้หญิงสองคนนี้มีความริษยาเต็มตื้ออยู่ในหัวใจทุกห้องเลยทีเดียว สาวน้อยกระชับผ้าคลุมสีดำแน่นขึ้น หน้ากากบุรกาอยู่ในมือ นอกจากเมียทั้งสองของพันเอกยูซุฟ ยังมีสตรีสูงวัยอีกคน มารดาของเขา แม่ผัวของหล่อน โซรยาพยายามสบตาสตรีวัย65คนนี้ 2-3 ครั้งด้วยหัวใจหวังเสียเหลือเกินว่า อย่างน้อยผู้หญิงคนนี้ก็มาจากหมู่บ้านเดียวกับหล่อนเป็นผู้พลัดถิ่นฐานบ้านเมืองเข้ามาใช้ชีวิตในต่างแดนในอัลโมราเนียด้วยกัน บางทีเธออาจจะนึกถึงอดีตของตัวเองที่ผ่านมาบ้าง เปล่าเลยไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กในห้องนี้ต่างจ้องมองเธอด้วยสายตาไม่เป็นมิตรเลยจนนิดเดียวโดยเฉพาะสตรีสูงวัยผู้เอื้อนเอ่ยประโยคแรกที่ว่า ถอดเสื้อคลุมสักทีเสียหล่อน ไม่มีผู้ชายสักคนเดียวในห้องนี้จะต้องปิดบังซ่อนเนื้อซ่อนตัวทำไมกัน โอ้โหหรือว่ายูซุฟซื้อเสื้อผ้าเพชรพลอยจากปารีสใส่ให้จนเต็มตัว หล่อนก็เลยไม่อยากให้ใครเห็นกลัวคนในบ้านนี้จะขอยืมใช้บ้างหรือยังไง นั่นสิจ๊ะแม่ ภรรยาหมายเลขหนึ่งเอนกายมากระซิบให้ได้ยินอย่างจงใจ แม่คนนี้น่ะยังสาวยังสดเหมือนอะไรดีแบบนี้แล้วก็ผู้ชายคนไหนๆก็ต้องหลงเสน่ห์ขนซื้ออะไรต่อมีอะไรให้จนไม่มีเหลือที่จะเก็บทีเดียว ไหน ฉันเห็นไข่มุกที่สร้อยคอนั่นไหนขอดูหน่อย เมียคนที่สองของยูซุฟส่งลูกสาวเล็กอายุประมาณ 5-6 ขวบให้พี่เลี้ยง ก่อนจะลุกปราดจากเบาะนั่งบนพรมตรงเข้ามาถึงตัวสาวน้อยอย่างรวดเร็ว โสรยามองตาหล่อน ในตาดำคมจ้องเขม็งอยู่ที่ลำคอระหงของหล่อนอย่างมาดหมายทีเดียว สาวน้อยพยายามบังคับสติให้มั่นคง หากหล่อนก็ยังอดสั่นไปทั้งร่างไม่ได้ สั่นจนกระทั่งทุกคนในห้องนั้นรู้แต่จะหาใครสักคนที่เห็นอกเห็นใจเข้ามาช่วยปกป้องคุ้มครองก็หาไม่ มือที่เอื้อมมาดึงผ้าคลุมสีดำบริเวณหน้าอกและลำคอของสาวน้อยอย่างไม่ปราณีปราศัย ทำให้โซรยาตระหนักถึงชีวิตความเป็นไปในบ้านหลังนี้ได้เป็นอย่างดี เฮ้ยนี่ไงสร้อยไข่มุก น้ำเสียงของเมียคนที่สองแสดงออกถึงความริษยาอย่างเห็นได้ชัด อย่าว่าแต่คนพูดเลยแม้แต่สตรีสูงวัยก็ยังแสดงให้รู้ถึงน้ำใจ อันไม่ได้ใสสะอาดเท่าใดนักมีความขุ่นมัวแอบแฝงอยู่มากพอดูจนโซรยาอดนึกถึงประวัติชีวิตความเป็นมาของเธอไม่ได้ มา มาอยากเห็นอะไรสวยๆงามๆจากปารีสไหมลูกมา มาจับดูสิลูกมา ยา สุรยาขยับหนี เมื่อเด็กน้อยคว้าสร้อยไข่มุกไปกำไว้แน่นเด็กหญิงทำตามมารดาด้วยความสนุกมากกว่าจงใจให้สาวน้อยหน้าตาสะสวยต้องอดสั่นขวัญหายอุ้ยแหม อย่าดัดจริตไปหน่อยเลยอย่าแม่คุณ สตรีสูงวัยค้อนขวับ หล่อนน่ะได้ไปถึงปารีสไอ้ชุดที่ใส่อยู่นั่นจากห้องเสื้ออะไรไหนบอกมาสิแล้วไข่มุกเส้นนี้ล่ะลูกชายฉันซื้อฝากเมียอีกสองคนหรือเปล่าเปล่าค่ะแม่ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ถูก แม่สามีของหล่อนตาขึงทีเดียว แม่เราจะทำยังไงล่ะคะ เมียคนที่สองถามลอยๆถ้ามีสร้อยไข่มุกเส้นเดียวอย่างนี้ล่ะ ก็ให้หลานไปสักก็แล้วกัน สตรีสูงวัยตัดสินหน้าตาเฉยพลางพยักพเยิดกับเด็กหญิงอ่ะลูกไข่มุกเส้นนั้นของหนูเอาเลยมาเอาไปเลย ขาดคำผู้เป็นย่ามือเล็กๆข้างนั้นก็กระตุกสร้อยไข่มุกเต็มแรง แรงเสียจนสุรยาต้องร้องกรีดออกมาเต็มเสียง สร้อยเส้นนั้นถูกทึ้งจนขาดจากกันไข่มุกหล่นกระจายเกลื่อนพื้นพร้อมกับน้ำตาอุ่นๆก็หยาดหยดลงมาเป็นสาย เปล่าเลยหล่อนไม่ได้อะไรใยดีไข่มุกเม็ดงามๆที่เด็กหญิงและพี่เลี้ยงตามเก็บอยู่บนพื้นหรอก ความอัดอั้นตันใจต่างหากยังสายตาถ้อยคำที่มีทั้งหมันไส้แกมกระทบกระเทียบเหล่านั้น อุ้ยอะไรกัน เสียงกร้าวดังมาจากประตูห้อง ทุกคนรวมทั้งโซรยาแทบจะไม่ต้องหันกลับไปมองด้วยซ้ำใครล่ะจะบังอาจเข้ามาอยู่ในส่วนที่ของเป็นผู้หญิง เสียงกรีดกราดอะไรกัน ก็แม่คนใหม่ของลูกนะสิ เสียงสตรีสูงวัยเป็นฝ่ายไกล่เกลี่ยสถานการณ์สร้อยไข่มุกเท่านั้นเองแหมขาดนิดเดียวลองวีดลองวายก็ตู้วิวลั่นเชียยูซุปลูกซื้อสร้อยมากี่เส้นแล้วจ๊ะเนี่ย มีเส้นเดียวครับแม่เอาเถอะเอาเถอะแล้วเดี๋ยวจะให้เขาหาให้ใหม่อีกสักสองเส้นเอาคนละเส้นแต่ พันเอกยูซุปถอนใจ อย่าลืมก็แล้วกันโซรยาจะต้องทำงานแล้วก็ไปทำงานกับฉัน ปารีสอีกนั่นเหรอคะ โซรยาได้ยินเสียงเมียคนแรกของเขาถามเสียงเร็ว สาวน้อยรู้สึกแข้งขาสั่นทีเดียว โธ่เอ้ยจะมีใครรู้ซึ้งบ้างไหมว่า งานของยูซุปนั้นเป็นเฉกเช่นใด ไม่ว่ามารดาของเขาหรือเมียทั้งสองคนที่ต่างก็มีลูกคนละ 3-4 คนก็หารู้ไม่ว่าพวกหล่อนโชคดีสุขสบายกว่ายิ่งนักไม่ต้องติดสอยห้อยตามถูกเวลาเขาลากกระชากถูไปทุกแห่งตามไปเพื่อบริการความสุขทางเพศ ใช่แต่เท่านั้นโซรยาตระหนักชัด การก่อการร้ายที่ข้ามชาติข้ามแดนไปถึงปารีสกำลังย้อนกลับเข้ามาในอัลโมราเนีย ถ้าหล่อนเดาไม่ผิด ความเย็นเยียบค่อยๆแผ่ซ่านขึ้นมาจากเท้าทั้งคู่ มันกระจายไปทั่วทุกเส้นสายใยในกายหล่อน หนาวเย็นซะจนสาวน้อยสั่นไปทั้งร่างเมื่อระลึกถึงบทสนทนาต่างๆที่หล่อนแอบได้ยินและแอบฟังตลอดมา อย่าถามพวกเธอไม่จำเป็นต้องรู้ เสียงของพันเอกยูซุฟเกรี้ยวกราดเข้าใส่คนพูด หล่อนเป็นเมียคนแรกที่วางมาดเหลือหลายกับเมียคนที่สามผู้อ่อนวัยกว่าคราวลูกสาวคนโตก็ว่าได้ หากเสียงฟ้าผ่าของสามีเมื่อครู่วิธีพูดของเขาค่อยๆสยบกริยาอาการทั้งหลายอย่างสิ้นเชิงถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ยังอ้อมแอมด้วยท่าทีน้อยอกน้อยใจ แน่ละมีความริษยาซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังความเจ็บแสนเจ็บเมื่อครู่ ก็ไม่ได้อยากรู้นักหรอกค่ะแต่ก็เห็นคุณพานางเด็กคนนี้ไปเที่ยวปารีสทิ้งให้ฉันอยู่กับทุกคนที่นี่ คนพูดปลายตามาทางหมายเลขสองและสตรีผู้สูงวัยซึ่งเป็นญาติของหลานๆแวบหนึ่งจึงกล่าวต่อไปอย่างระแวดระวัย เรายังไม่รู้แล้วก็ไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยนะคะคุณนอกจากกลับไปเยี่ยมบ้านพ่อแม่ คราวนี้ฉันไม่ได้ไปเที่ยวไปปารีสหรืออะไรที่ไหนทั้งนั้นสุรยาก็จะต้องทำงาน เขาแผดเสียงดังอีกครั้งเข้าใจไหมฉันไม่ได้เอาเด็กคนนี้ไปสนุกสุขสบายไม่มีอะไรเป็นสุขสนุกสบายได้หรอกถ้าทุกอย่างยังเป็นอยู่อย่างนี้ที่จะออกกฎหมายปล่อยให้ลูกสาวหลานสาวของพวกเราทุกคนออกไปวิ่งไล่จับผู้ชายเหมือนอีพวก ทั้งหลายทั่วโลกที่มันทำกันอยู่ตอนเนี้ยแล้วยังไงเห็นไหม สุรยาค่อยๆปาดน้ำตาทิ้งอึ้งไปทีเดียวเมื่อสตรีสูงวัยจับข้อมือหลานสาวคนโต ก็ลูกเขานั่นแหละ เด็กหญิง วัย10 กว่าปี12หรือ13ไม่มากกว่านั้นแน่นอน สาวน้อยแน่ใจ ดึงมาใกล้ตัว ก่อนจะบอกผู้เป็นพ่อของเด็กหญิงด้วยสายตาที่มีเลศในบางอย่าง แม่จะพาอามีนาไปฉลองวันเกิดที่บ้านยายมะรืนนี้ สุรยาเม้มริมฝีปาก คำกล่าวประโยคนั้นทำให้หล่อนขนลุกเกรียว รู้สึกเหมือนกับว่าความเจ็บปวดปานร่างกายจะแตกพังความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นกับหล่อน ครั้งหนึ่งไม่นานมานี้ไม่กี่ปีกำลังถูกกระชากกลับมาหลังจากที่หล่อน กดเก็บมันเอาไว้อย่างลึกเร้นที่สุด แม่และย่าก็หลอกล่อหล่อนเยี่ยงนี้มีงานฉลองจริงๆแต่ภายหลังจากที่ใครต่อใครช่วยกันจับหล่อนขึงพืชอยู่บนพื้นหมอตำแยพื้นเมืองใช้ใบมีดโกนคมกริบ ควั่นขลิบอวัยวะเพศภายนอกทั้งหมด แน่นอน ไม่มียาชา โซรยารู้สึกทีเดียวว่าน้ำตาอุ่นๆกำลังเอ่อขึ้นทีละน้อยแล้วไหลรินลงมาช้าๆเสียงเมียหมายเลขสองกระเทียบขึ้นมาทันใด หล่อนรุนหลังลูกสาวตัวเล็กพลางสั่งว่าไปลูกไปเก็บไข่มุกให้แม่คนนั้นของพ่อเขาซะเห็นไหมเขาเสียดายไข่มุกจนร้องห่มร้องไห้เฮ้ยน้ำตาหลงน้ำตาไหลไม่ขาดสายอยู่นู่นแน่ สาวน้อยสะอื้นไห้ออกมาอย่างเหลืออด อย่างจะบอกทุกคนในห้องนี้รวมทั้งยูซุฟว่า หล่อนไม่ได้เสียดายไข่มุกเส้นนั้นเลย ไปรอฉันที่รถ เขาบัญชาเสียงเด็ดขาดเช่นเคยคลุมเนื้อคลุมตัวสวมหน้ากากซะก่อนจะออกจากห้องนี้ให้ใครก็ได้เตรียมเสื้อผ้าของใช้เราจะออกเดินทางกันเลย ชิดดัดเอากานาดิสหรือคะ โซรยาอุทานเบาๆทันทีที่พันเอกยูซุฟจบประโยคที่ว่า เธอต้องไปที่นั่นจิตดัดเอากานาดิสพวกที่จะไปบูรณะนครโบราณพระราชวังเดิมจะเลือกลูกหาบคนดูแลเธอต้องไปกับไอ้พวกฝรั่งเศสที่ประมูลงานได้ ไปกับพวกนั้นไปทำอะไรคะ แล้วจะให้ดิฉันไปนานแค่ไหน หล่อนอ้อมแอมไม่เต็มเสียงนักหลังจากน้ำตาคลอพักใหญ่ ไม่คาดคิดมาก่อนเลยด้วยซ้ำว่าโชคชะตาที่ว่าร้ายอยู่แล้วจะกระหน่ำให้หนักหนายิ่งขึ้นไปอีกลำพังเรื่องงานลับของพันเอกยูซุฟและผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาที่ได้รับมอบหมายจากใครคนหนึ่งซึ่งหล่อนไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยได้ยินเสียงจะมีก็แต่เพียงคำสั่งที่ผ่านมาในรูปแบบต่างกันแทบจะไม่ซ้ำกันสักเท่าไหร่เลย โซรยาก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าทุกลมหายใจเข้าออกก็ดีบรรยากาศที่แวดล้อมตัวหล่อนก็ดีมีหมอกควันอันประกอบไปด้วยไอพิษ ซึ่งกำลังซึมซาบเข้าสู่ร่างกายทีละเล็กทีละน้อย อีกไม่นานหรอกหากหล่อนเผลอสูดดมต่อไปก็คงจะถึงแก่ชีวิตเป็นแน่ สาวน้อยเบือนหน้าออกไปยังกระจกรถยนต์ที่ติดฟิล์มดำกันแสงอาทิตย์และสายตาจากคนภายนอก เถอะถึงแม้ว่าพันเอกยูซุฟจะพาหล่อนออกมาจากหมู่บ้านมินยาเอลคอมห่างจากไคโรไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือราว30 ไมล์ อัลมอราเนียคือดินแดนใหม่ ต่างถิ่นฐานบ้านเกิดก็จริงอยู่แต่ความเป็นไปบนแผ่นดินนี้ไม่ได้กว้างใหญ่จนสุดหล้าฟ้าเขียวโดยเฉพาะ จิดดัดอัลกานาดิสหรือทะเลทรายตอนกลางประเทศที่กินอาณาบริเวณกว่าครึ่งของประเทศนี้ ไม่อีกทีที่นัดพบของบรรดาบุรุษชาติอาชาไนยทั้งหลายณสนามแข่งอูฐเมืองอัลมินตริป และทะเลทรายอีกด้านหนึ่งของสันทรายวาฮิบบาอันมีชื่อว่างดงามยิ่งนัก ที่ทางเหล่านี้หล่อนได้ยินและเคยล่วงรู้สภาพแวดล้อมตลอดจนความเป็นไปอย่างลึกซึ้งแม้ไม่เคยเห็นก็ตาม สาวน้อยห่อไหล ไอเย็นฉ่ำจากเครื่องทำความเย็นในรถไม่ได้ช่วยให้หล่อนคลายความร้อนรุ่มได้เลย คนขับไม่ใช่ใครอื่นเตกิว คนสนิทของชายที่นั่งเคียงข้างหล่อนนั่นเอง ฉันยังไม่เคยเกลียดอะไรเท่าเกลียดผู้หญิงโง่ๆพูดถามแล้วก็คิดอะไรโง่ๆในตาคนพูดเปล่งแสงเรืองๆยังสีหน้าก็อีก เขาโกรธเคืองครึ่งเครียดผู้ใดมานั้น มาจากไหน หรือที่ไหนที่ใดไม่มีใครรู้แต่ก็เอามาสาดใส่หล่อนจนเต็มที่ทีเดียวไม่ต้องถาม ยูซุฟกระชากเสียงต่อไป วิธีพูดของเขาทำให้สาวน้อยอกสั่นขวัญหายขึ้นมาอีกครั้ง ตรงนี้หล่อนต้องจำนั่งนิ่งแม้จะมีคำถามมากมายอึงอนอยู่ในสมอง ลองสิลองถามเอาความต่อไปอีกแม้แต่ประโยคเดียวสิเขาอาจลุกแก่โทสะตบหน้าบีบคอหล่อนเขาให้ก็ได้ ฉันจะเอาเธอไปส่งที่นั่นที่คนของฉันจะจัดการให้เธอเข้าไปอยู่ในกองคาราวานของไอ้พวกฝรั่งเศสไปทำอะไรทุกอย่างที่พวกผู้หญิงจะต้องทำเวลาเดินทางในทะเลทราย เขาบอกด้วยวี่แววเลศในเหี้ยมเกรียม โซรยาเหลือบตามอง ยูซุฟแสยะยิ้มที่ริมฝีปากหนาอย่างเยาะหยัน วันนี้เขาแต่งเครื่องแบบนายทหารยศพันเอกแห่งกองทัพบกอัลโมราเนียเต็มเพียบทีเดียว วิธีไว้หนวดเคราของเขาเท่านั้น ที่เตือนใจหล่อนให้นึกไปถึงผู้เกี่ยวข้องกับเขาอีกสองสามคน เตกิว อุสมานและการีม รวมทั้งใครต่อใครอีกกี่สิบกี่ร้อยหรือจะกี่พันที่เป็นมุสลิมนิกายชีอะ ชีอะไม่ใช่มุสลิมอันแท้จริง ปราชญ์บางท่านเคยให้ทัศนะ แม้แต่พวกที่อ้างหรือแปลขยายความหมายจากอัลกุรอานให้สอดคล้องกับอุดมการณ์อันรุนแรงบ้าเลือดมีแต่การเข่นฆ่าทำลายโดยไม่ยอมรับฟังความเห็นของผู้อื่นแต่อย่างใด หนวดเคราของเขาและพวกของเขาจะคล้ายกันเช่นนี้โซรยา นึกถึงสภาพของผู้ชายที่ไม่ได้แตะต้องใบมีดโกนเลยเป็นเวลา3 วัน สาวน้อยรู้สึกหวั่นหวาด แน่นอนจะต้องมีคนของเขาปะปนไปกับกองคาราวานอาจเป็นบุรุษสตรีใครก็ได้ที่หล่อนไม่เคยพบหน้ามาก่อน เห็นไหม รอยยิ้มหยันเต็มดวงหน้าของคนพูดเธอจะต้องรายงานให้ฉันรู้ทุกวัน ยังไงหรือคะทำยังไง ไม่ให้ใครสงสัยว่า ดิฉันถูกส่งเข้าไปสอดแนม โซรยารู้สึกเหมือนกับว่าแข้งขาของหล่อนเริ่มอ่อนเปลี้ยลง คนของฉันจะเข้าไปรับข่าวจากเธอ เขาพูดมีพรายยิ้มอยู่บนริมฝีปาก ดุจเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อย่าทรยศเชียวนะ ฉันจะสั่งปาดคอเธอด้วยกัญจาไม่ให้ทันได้ร้องสักแอะเดียว ไม่ค่ะไม่ สาวน้อยใจหายวาบผิวหน้าซีดเซียวพอๆกับในตาที่ลอยซึมแห้งผาก ดิฉันไม่กล้าทำอย่างนั้นหรอกค่ะ ดี อย่าลืมที่พูดก็แล้วกัน คุณจะให้ดิฉันทำอะไร รายงานอะไรหรือคะ สาวน้อยรวบรวมความกล้าอีกครั้ง มีอะไรที่นครโบราณพระราชวังเอลอิสซาลา ทุกอย่างทุกคนใครจะไปที่ไหนทำอะไรติดต่อประชุมพบใครจดชื่อมาให้หมดตามดูทุกคน คุณคะ โสรยากระพริบตาทีๆดิฉันกลัวค่ะกลัวว่าจะทำไม่ได้ ทำได้สิยิ่งกว่านั้นถ้าฉันสั่งก็ต้องทำให้ได้ เสียงของเขาแผดดังกว่าปกติทำตามสั่งจะมีคนมาบอกให้รู้ล่วงหน้าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง อะไรคะ ระเบิด ถ้าจะมีการทำอะไรก็ตามให้ไอ้พวกฝรั่งเศสที่มันมาซ่อมแซมพระราชวังนครโบราณแล้วกลับไปเสียจากแผ่นดินนี้เราไม่ต้องการให้ที่นั่นกลายเป็นตลาดนัดคนตลาดนัดไอ้พวกนักท่องเที่ยวผิวขาวผิวเหลืองอะไรทั้งนั้นแหละ โซรยา ยึดประตูด้านที่หล่อนนั่งไว้แน่นน้ำตาค่อยๆเอ่อขึ้นทีละน้อยแม้หล่อนจะพยายามฝืนใจเพียงไรก็ตามรู้สึกเหมือนกับว่าแสงอาทิตย์แสงจันทร์หรือแสงดาวอันเป็นแสงสว่างแห่งความหวังวันใหม่ชีวิตใหม่พากันหยุดส่องแสงโดยฉับพลัน หล่อนไม่ต้องการอะไรเลยในยามนี้ นอกจากขออิสรภาพ ขอให้มีใครสักคนได้มีอานุภาพ มีพลังจิต พลังกายอันเข้มแข็ง พาหล่อนหนีไปจากบุรุษใจคอเหี้ยมโหด บ้าคลั่งอุดมการณ์ที่เขาและคณะผู้ก่อการของเขากำลังภาคเพียรที่จะเปลี่ยนความเป็นไปในปัจจุบันของระบอบการปกครอง อันนำความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศให้กลับสู่ยุคที่หล่อนอยากจะเรียกว่ายุคอันมืดมนอนธการ ยุคที่พวกเขาเคยให้นิยามว่า เรากำลังไว้ทุกข์นิรันดร์กาลให้กับฮุสเซน ยุคที่ผู้คนในกลุ่มของเขาต้องการกำจัดคณะรัฐบาลหลวงแล้วแต่งตั้งผู้นำทางศาสนาในกลุ่มของตนขึ้นมาปกครองประเทศ ยุคที่โซรยาได้ยินเขาเอ่ยคำสั้นๆผ่านหู เอลเกลาฟ ในภาษาเปอร์เซียซึ่งย่อมาจากเอลเกลาฟอีอิสลามิ หรือ The Islamic Revolution แน่นอนอัลโมราเนียจะกลายเป็นประเทศที่ถูกตัดขาดจากกลุ่มประเทศทางตะวันตก โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจเช่นสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส อัลอุสมานเตกิน หล่อนได้ยินยูซุฟออกคำสั่งเสียงดังสนั่นกับคนสนิท ชื่อโรงแรมหรูริมฝั่งทะเลชานกรุงนครหลวงอัลโมฮัด ที่ซึ่งพันเอกยูซุฟมีห้องพิเศษลับตาคนภายนอกเพียงได้ยินชื่อ หล่อนก็ต้องหลับตาแน่น น้ำตาอุ่นจัดค่อยๆเอ่ยขึ้นทีละน้อยแล้วไหลรินลงมาช้าๆ ใครเล่าจะลืมคืนแรกในชีวิตสาวแรกรุ่น คืนที่หล่อนได้เรียนรู้อย่างแน่ชัดว่า ผู้หญิงคือสมบัติชิ้นหนึ่งเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่เกิดโต แล้วก็ตายไปโดยไม่มีค่า เป็นคืนอันเจ็บปวดที่ร่างกายทุกอณูเนื้อแทบจะแตกปริพังทุกนาทีที่ผ่านไป กลายเป็นชั่วโมงบางนาทีหล่อนทนไม่ไหวต้องร้องกรีดออกไป ความทุกข์ทรมานวันโน้นดุจดังแผลเป็นที่ไม่มีวันหายขาดยังมีความอักเสบเจ็บปวดแผลที่มีเลือดมีหนองมีความทรงจำอันโหดร้ายคอยตอกย้ำซ้ำเติมทุกเมื่อเชื่อวัน การีม เขากรอกเสียงลงไปในโทรศัพท์มือถือเมื่อพาหล่อนขึ้นลิฟต์ด้านหลังลิฟต์พิเศษที่ตรงขึ้นมาจากชั้นล่างสุดอันเป็นที่จอดรถแล้วมาสิ้นสุดที่ห้องชั้นบนสุดของโรงแรม ทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดกว้างเข้าสู่ห้องชุด OR ไม่มีใครผู้ใดเข้าออกได้เลย หากไม่มีรหัสพิเศษ โสรยาก็รู้แน่แก่ใจ นาทีชั่วโมงที่หล่อนจะต้องพลีร่างให้เขาตักตวงเสพสม หรือใครจะเรียกอย่างไรก็แล้วแต่ เวียนมาถึงอีกวาระ แม้จะเป็นวาระที่หล่อนไม่เจ็บปวดรวดร้าวเช่นคืนวันโน้นก็ตามหากความรู้สึกทั้งมวลที่ซ่านขึ้นมาจนเนื้อแน่นตื้ออยู่ในขณะนี้ก็คือความแห้งขมไปทั้งตัวตน หล่อนนึกอย่างที่เคยนึกอยากจะกรีดร้องอยากจะกรอกยาพิษยานอนหลับหรืออะไรก็ได้ที่จะปลิดชีพของตัวเองให้ตายไปเสียจากโลกนี้โดยเร็วที่สุด โสรยาปล่อยให้สายน้ำจากฝักบัวชโลมสู้ลงมาไล้ล่างเปลือยเปล่า เมื่อหล่อนก้าวออกมาจากตู้กระจก ร่างทั้งร่างมีเพียงผ้าเช็ดตัวสีขาวผืนโต พันโอบกระโจมอก หากไม่ทันจะกลับออกมาจากห้องน้ำ เสียงของยูซูฟก็ผ่านเข้ามาในโสตประสาท ร่างของเขาในชุดเสื้อคลุมตัวหลวมยืนอยู่หน้าเตียงนอนขนาดใหญ่หันหลังให้หล่อน เสียงโทรศัพท์เมื่อครู่นี้แน่นอน โสรยาจับลูกบิดประตูเปิดแง้มไว้เพียงเล็กน้อย การิม อุสมานมาจากปารีสเรียบร้อยแล้วนะ เสียงเขายังเป็นปกติไม่ดังจนเกินไปนัก ดีไหนว่าไงนะ โอ้หลังพิธีสวนสนามแล้วจะมีการเบิกตัวคณะสถาปนิกและผู้ร่วมงานเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีในงานเลี้ยงพระราชทานเจ้าชายชาครีราชิตอย่างนั้นหรือ เสียงพันเอกยูซุฟเริ่มดังขึ้นฟังนะกาลีม ถ้าไม่เพราะทรงมีพระบรมราชโองการให้ชาครีเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่สหรัฐทันทีแล้วก็ ลูกชายอีนางหมองผมทองคนนี้เห็นจะอยู่ไม่รอดจนเข้ารับตำแหน่งผู้บังคับการกองทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์เอาโมราลอกนา โสรยาขนลุกสู้ ชาครีราชิต พระนามของเจ้านายพระองค์นี้ถูกเอ่ยถึงบ่อยเหลือเกินหลายครั้งหลายหนจนสาวน้อยจำได้ขึ้นใจ ชาครีราชิตอัลซาอิดอัลมอรวิท ฉันพูดกับนางเด็กของฉันแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยตกลง มะรืนนี้แหละ สาวน้อยถอนใจเฮือก ยูซุปปิดเครื่องมือถือน้ำเสียงเขาที่เรียกหล่อนชวนให้รู้สึกแสบร้อนตั้งแต่โคนผมลงมาจนถึงปลายเท้านั่นเลยโดยเฉพาะเมื่อหล่อนก้าวออกมาเต็มตัว ยูซุปก็ดึงหล่อนเข้าไปนั่งตักดึงผ้าเช็ดตัวออกแล้วเคล้าคลึงเนินเนื้ออันเต่งตึงทั้งคู่ไปอย่างเมามัน จบ บทที่33เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ